สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมการเป็นประโยคที่แสดงการเท่ากันของจำนวน หรือนิพจน์คณิต โดยมีเครื่องหมายเท่ากับบอกการเท่ากัน ไอ้จำนวนเนี่ย ก็อย่างตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ติดลบก็ได้ ลบหนึ่ง ลบสอง ส่วนนิพจน์พีชคณิต มันคืออะไร มันก็คือจำนวนตัวเลขนี่แหละ กับตัวแปรดำเนินการกัน อย่างบวกลบคูณหาร เช่น ตัวเลขของเราคือ สอง ตัวแปรบวกกับ a ก็เรียกว่าไอ้ก้อนเนี้ยก็เรียกว่านิพจน์พีชคณิต สาม คูณกับ x ก็เรียกว่านิพจน์พีชคณิต ส่วนสมการบอกเท่ากันก็คือยังไง ทั้งสองฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับต้องเท่ากัน ถ้าหน้าเป็นสอง ข้างหลังก็ต้องเป็นสอง ต่อมาคำตอบของสมการก็คือจำนวนที่แทนลงไปในสมการเนี่ย แทนลงไปในตัวแปรสมการแล้วทำให้สมการเป็นจริง ตัวอย่างก็ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ คำตอบของสมการก็คือตัวที่มันแทนลงไปใน x เนี่ย แล้วมันได้เท่ากับ สี่ มันคืออะไร มันคือคือ สอง สองคูณสองก็ได้ สี่ เพราะงั้นคำตอบของสมการก็คือ สอง ทีนี้ที่เราเรียนมันคือสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ก็คือสมการที่จัดให้อยู่ในรูป a คูณ x บวก b เท่ากับ ศูนย์ โดยที่ x เป็นตัวแปร a และ b เป็นค่าคงตัว โดยที่ a เนี่ยต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ ทำไม a ถึงต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ เราลองแทนดู ถ้าเราให้ b มันเท่ากับ หนึ่ง a เป็น ศูนย์ คูณ x ศูนย์คูณ x ก็ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งมันได้ หนึ่ง หนึ่งมันเท่ากับ ศูนย์ไหม มันไม่เท่ากัน เพราะงั้นมันจึงทำให้สมการไม่เป็นจริง เขาเลยต้องกำหนดไว้ ว่า a เนี่ยไม่เท่ากับ ศูนย์ การแก้สมการ ก็คือการหาทั้งหมด หาคำตอบของสมการ คำตอบที่เราหาก็คือไอ้นี่แหละ ตัวแปรของเราเนี่ยที่จะหา เนี่ยแหละ มันคือคำตอบของสมการที่เราจะหา การแก้สมการมันทำได้สองวิธี อย่างแรกก็คือแทนค่าแบบเมื่อกี้ที่เราสุ่มแทนเลขไป เอา x ไปแทน อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้สมบัติของการเท่ากัน ทีนี้สมบัติการเท่ากันเนี่ยมันมีอยู่สี่ข้อ ข้อแรกสมมาตร สมบัติสมมาตรคือถ้าตัวหน้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a ด้วย เมื่อ a และ b แทนจำนวนใดๆ ถ้าเราให้ a เท่ากับหนึ่ง b มันก็ต้องเท่ากับหนึ่งด้วย ต่อไป สมบัติถ่ายทอด A เท่ากับ B B เท่ากับ C แล้ว A เท่ากับ C เมื่อ A B C แทนจำนวนใดๆ ถ้าให้ A เท่ากับหนึ่ง สมบัติ สมการมันต้องเท่ากันทั้งสองฝั่งใช่ไหม เพราะงั้น A กับ B อ่ะมันก็เลยต้องเท่ากัน เป็นหนึ่งเท่ากัน ทีนี้ B มาแล้ว B เท่ากับ C สมการสองฝั่งต้องเท่ากัน C ก็ต้องเท่ากับหนึ่ง พอเรามาเขียนต่อกันเนี่ย A เท่ากับ B เท่ากับ C มันก็จะเป็น หนึ่งเท่ากับหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง อ่ะสมการมันเป็นจริง เพราะงั้น A กับ C มันก็จะเท่ากัน ต่อมาสมบัติข้อที่สาม สมบัติเท่ากันเกี่ยวกับการบวก ถ้า A เท่ากับ B สมมุติให้ A เท่ากับหนึ่ง B เท่ากับหนึ่ง แล้ว A บวก C เท่ากับ B บวก C ก็คือถ้าเราเอาหนึ่งบวกขึ้นมา บวกด้วยสอง ไอ้ B ของเราเนี่ยก็ต้องบวกเพิ่มขึ้นมาสองด้วย คือตัว A เราบวก C เพิ่มมาสอง B ก็ต้องบวกเท่าเดิมคือบวกสอง สองฝั่งมันก็จะเท่ากัน พอเท่ากัน เป็นจริง กรณีเดียวกัน ให้หนึ่งเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าทีนี้เราบวกด้วยตัวติดลบ ลบสอง ไอการบวกด้วยตัวติดลบเนี่ย ความหมายของมันก็คือ หนึ่ง จากเดิม จากเดิมบวกใช่ไหม แต่ว่ามันลบสองไง เราเลยต้องลดไปอีกสอง ก็กลายเป็นหนึ่งลบด้วยสองแทน ความหมายเหมือนเดิม เท่ากัน ค่าเท่ากัน พอเรามาเขียนใหม่ มันก็จะเป็นฝั่งซ้าย A ของเราหนึ่ง ลบด้วยสอง B ของเราเป็นหนึ่งอยู่ ฝั่งซ้ายลดไปแล้ว ลบสองไปแล้ว ฝั่งขวาก็ต้องลบสองด้วย ต้องทำให้มันเท่ากัน ออกมาหนึ่งลบสองเท่ากับลบหนึ่ง ลบหนึ่งเท่ากับลบหนึ่ง เพราะงั้นเป็นจริง ต่อไปสมบัติข้อที่สี่ สมบัติเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ การคูณนะ ให้ A เท่ากับสอง สมการสองฝั่งต้องเท่ากันใช่ไหม เพราะงั้น B ก็ต้องเท่ากับสองด้วย ถ้าเราเอา C มาคูณ A สมมุติให้ C เป็นสาม สาม สาม คูณกับสอง มันก็ต้องเท่ากับ B ของเราที่มันสองเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ย เราสามไปคูณแล้ว สามคูณกับ A แล้ว มันต้องเท่ากันทั้งสองฝั่ง เราก็ต้องเอาสามมาคูณกับ B ด้วย คูณเสร็จสองฝั่ง ค่าออกมาได้เท่ากันคือหก เพราะงั้นสมการนี้เป็นจริง ทำนองเดียวกัน การคูณมาคู่กันเลยการหารเหมือนกัน ใช้สมบัติการคูณเหมือนกัน ถ้าให้ a กับ b เป็นสองใช่ไหม ถ้าสมมุติเราเอาเศษหนึ่งส่วนสองมาคูณ เศษหนึ่งส่วนสองมาคูณสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองคูณไปเนี่ยหน้าตาของมันตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนออกมา ก็จะได้เป็นสองส่วนสอง สองส่วนสอง หน้าตาเป็นยังไง จากเศษส่วนเนี่ยเราสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของการหารได้ มันก็จะกลายเป็นสองหารด้วยสองทีเนี้ยมันอยู่ในรูปการหารแล้วนะ เราเอาสอง a ของเราเท่ากับสอง b เท่ากับสองคูณด้วยตัวที่มันเป็นเศษส่วนหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองออกมากลายเป็นสองหารสองเท่ากับสองหารสองได้มาเท่ากับหนึ่งทั้งสองข้างของสมการเท่ากันเพราะงั้นสมการนี้เป็นจริง หมดและสมสมบัติของการเท่ากันสี่ข้อต่อไปที่เราจะใช้จริงคือเอาสมบัตินี่แหละไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาขั้นแรกเราก็ต้องทำก่อนเลยอ่านโจทย์ ดูว่าโจทย์มันให้อะไรมา แล้วก็ดูว่ามันถามอะไร เสร็จปุ๊บสิ่งที่โจทย์ถามนั่นแหละเออกำหนดตัวแปรให้มันส่วนใหญ่ก็นิยมเป็น x ต่อมาเงื่อนไขเงื่อนไขคือเราอ่านโจทย์ว่ามันให้ทำยังไงเขาให้อะไรมาบ้าง แล้วเขียนเป็นสมการเขียนเสร็จแก้สมการเพื่อหาตัวแปรของข้อสองเนี่ยเพื่อหาคำตอบมัน หาเสร็จก็คำตอบมาเช็คคำตอบไปตรวจทานคำตอบเอาอีกทีหนึ่งลองดูตัวอย่าง ลวดหนามขดหนึ่งยาวสามสิบหกเมตรนำไปล้อมรั้วที่ดิน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านกว้าง สั้นกว่าด้านยาวสี่เมตร จงหาความยาวของด้านกว้างและด้านยาวของที่ดินนี้ โจทย์เขาให้อะไรมา เขาให้ว่าลวดเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยมันยาวสามสิบหกเอาไปล้อม ลวดเราสามสิบหกเนี่ยเอามาล้อมรั้วที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โจทย์ให้หาด้านกว้างด้านยาวเราก็กำหนดเลย ด้านกว้างเนี่ยยาวเป็นเท่าไหร่เรารู้ไหมไม่รู้ไม่รู้ก็กำหนดเป็นตัวแปรไปกำหนดให้ตัวแปรของด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวถ้าให้กว้างเป็น x เมตร ด้านยาว ด้านกว้างเนี่ยมันสั้นกว่าด้านยาวสี่เมตรก็แสดงว่าด้านยาวเนี่ยมันยาวมากกว่ากว้างสี่เมตรเพราะงั้นด้านยาวก็จะยาว x บวกสี่เมตร เอาไปใส่ในรูปที่เราทดไว้ ด้านกว้างยาว x ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างสี่ ทีนี้มันมีสี่ด้าน ไอ้รั้วทั้งหมดของเราเนี่ยลวดของเราเนี่ยล้อมรั้วทั้งหมดสี่ด้านมันได้สามสิบหก จากโจทย์ของเราเนี่ยก็มาเขียนสมการ เขียนสมการ ความยาวรอบรูป ของเราเนี่ยสี่ด้านเนี่ยมาบวกกันเท่ากับสามสิบหกเมตร ก็เขียนไป x บวกด้วย x บวกด้วย x บวกสี่ บวกด้วย x บวกสี่ เท่ากับสามสิบหก บวกเสร็จ ตัวแปรบวกตัวแปรได้เลยตัวแปรเท่ากันบวกกันได้เลย x มีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะงั้น x บวกกันสี่ตัวเท่ากับ สี่ x สี่บวกสี่เท่ากับแปด ทั้งหมดเท่ากับสามสิบหก เอาแปดเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราจะเคลียร์มันออกไปให้มันเหลือแค่ตัว x ตัวเดียว เอาลบ เอาแปดเนี่ยมาลบทั้งสองข้างของสมการ กลายเป็น สี่ x บวกแปด ลบแปด เท่ากับสามสิบหกลบแปด ทำต่อ แปดลบแปดเหลือศูนย์ สามสิบหก สี่ x บวกแปดลบแปดเท่ากับสามสิบหกลบแปด แปดลบแปดเหลือศูนย์ สามสิบหกลบแปดก็เหลือ เหลือเท่าไหร่ ยี่สิบ แปด สี่ x เราจะหา x ตัวเดียวมันมีสี่เกะกะเราอยู่ สี่มันทำอะไรกับ x อยู่มันคูณอยู่เพราะงั้น เราก็เอาสี่เนี่ยหารทั้งสองข้างของสมการ จะได้เป็น สี่หารสี่เหลือหนึ่ง หนึ่งคูณ x ได้ x ยี่สิบแปด หารสี่เหลือ เจ็ด ทีนี้เราได้แล้ว x เท่ากับเจ็ด กลับไปดู เมื่อกี้ของเราเรากำหนดอะไรไว้ เรากำหนด ด้านกว้างเนี่ย ยาว x x ของเรามันเท่ากับเจ็ด เพราะฉะนั้นกว้างเจ็ดเมตรแล้ว ต่อมาด้านยาว ด้านยาวมันยาวทั้งหมด x บวกสี่ก็จะได้เป็นเจ็ด บวกสี่ เท่ากับสิบเอ็ดเมตร ต่อมา ได้แล้วกว้างยาวครบแล้ว ครบสิ่งที่โจทย์ให้หาและกว้างเจ็ด ยาวสิบเอ็ดเมตรก็ตอบไปตอบ กว้างเจ็ด เมตร ยาวสิบเอ็ดเมตร ทีนี้ขั้นทวนคำตอบ ตรวจสอบคำตอบ เราก็มาดู เหมือนเดิมตรวจสอบง่ายๆมันมีสี่ด้านใช่ไหมกว้างสองด้านยาวสองด้านก็มาบวกกัน เจ็ด บวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสิบเอ็ดก็เป็นสามสิบหก เท่ากับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เลยเท่าเดิมเลยเพราะงั้น คำตอบของเราที่ได้เนี่ยถูกต้องแล้ว ต่อมาก็ขอให้นักเรียน ไปทำแบบฝึกก็ได้หาตามเน็ตก็ได้ในหนังสือก็มี ทำซะ มันต้องทำซ้ำๆถึงจะทำได้ของครูที่สอนเนี่ยมันแค่สรุปสั้นๆเพราะงั้นเราต้องไปทำเอาเอง ขอให้โชคดี